รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายบริหารสถานศึกษา นายชยุทธรชูหนู ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลุงตามัน วิทยาฐานะผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตเจ็ด โรงเรียนบ้านลุงตามัน ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหกห้า หมู่ที่สอง ตำบลโบสถ์ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบหก คน ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านลุงตามัน ได้นำจุดเน้นและนโยบายการจัดการศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายเร่งด่วน มาสู่การปฏิบัติงานของสถานศึกษา ดังนี้ ด้านการปลูกฝังในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระราโชบายด้านการศึกษา โรงเรียนได้น้อมนำผ่านโครงการและกิจกรรมของโรงเรียน เช่น โครงการวันสำคัญของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ด้านการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ โรงเรียนได้ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา รายวิชาประวัติศาสตร์ และบูรณาการวิชาหน้าที่พลเมือง ศีลธรรม หลักสูตรวิชาต้านทุจริต ไว้ในสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ปรับกระบวนการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย วัดและประเมินผลการเรียนรู้ผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยวิธีที่หลากหลาย โดยกิจกรรมที่เหมาะสมและความถนัดแก่ผู้เรียน ด้านการส่งเสริมการอ่าน โรงเรียนได้มีโครงการส่งเสริมรักการอ่าน โดยจัดทำสื่อที่น่าสนใจให้กับนักเรียน จัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนการสอน ด้านการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนส่งเสริมให้ผู้เรียนทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม มีจิตอาสาผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเช่น กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ด้านการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนด้านพหุปัญญา ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองตามความสนใจและความถนัดของตนเอง เช่น ส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ ส่งเสริมความเป็นเลิศด้านดนตรีนาฏศิลป์ ส่งเสริมความเป็นเลิศด้านกีฬา และส่งเสริมพัฒนาทักษะอาชีพให้กับนักเรียน ด้านส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนได้มีมาตรการส่งเสริมความปลอดภัยของสถานศึกษา โดยใช้มาตรการ หก ป ดังนี้ ป ที่หนึ่ง ประชุม ประชุมคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนและผู้ปกครองนักเรียน ป ที่สอง ประสาน ประสานภาคีเครือข่ายความร่วมมือจากหน่วยงานและชุมชนในการดูแลความปลอดภัยของสถานศึกษา ป ที่สาม ประชาสัมพันธ์ ประชาสัมพันธ์ดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษาและจัดทำแผนเผชิญเหตุ ป ที่สี่ ปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนการดูแลรักษาความปลอดภัยให้ทันสมัย โดยการติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในสถานศึกษา และสามารถตรวจสอบได้ตลอดเวลาผ่านสมาร์ทโฟน ป ที่ห้า ป้องกัน ส่งเสริมให้ความรู้กับครูนักเรียนในการรักษาความปลอดภัยในรูปแบบต่างๆ การดูแลระบบอุปกรณ์ไฟฟ้า น้ำประปาของโรงเรียนให้พร้อมใช้งานและปลอดภัย ป ที่หก ประทับใจ จัดบรรยากาศโรงเรียนให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน และประทับใจผู้มาเยี่ยมชม ด้านเพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ติดตามและส่งเสริมให้ผู้เรียนมีโอกาสทางการศึกษา ดูแลนักเรียนกลุ่มเสี่ยง นักเรียนตกหล่น นักเรียนออกกลางคัน เพื่อส่งเสริมให้ได้รับการศึกษา และส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนได้รับทุนการศึกษา ผลงานและความภาคภูมิใจ ผลที่เกิดกับนักเรียน นักเรียนเป็นตัวแทนของศูนย์เครือข่ายโรงเรียนที่ แปด เข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษานครราชสีมาเขต เจ็ด จำนวน สิบห้า รายการ ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง กิจกรรมการจัดการค่ายพักแรม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง กิจกรรม Cover Dance ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง กิจกรรมเดี่ยวโปงลาง ระดับชั้นประถมศึกษา รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง กิจกรรมเดี่ยวโหวต ระดับชั้นประถมศึกษา รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง กิจกรรมการแสดงตลก ระดับชั้นมัธยมศึกษา รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมตอบปัญหาสุขศึกษาพละศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมบายศรีปากชาม นักเรียนบกพร่องทางการเรียนรู้ รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมเดี่ยวพิณ ระดับชั้นประถมศึกษา รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมเต้นแอโรบิก ระดับประถมศึกษา รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมเสนาะสารอ่านทำนองเสนาะ ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมจัดสวนถาด ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมเล่านิทานคุณธรรม ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการสร้างภาพด้วยการฉีก ตัด ปะ ระดับปฐมวัย รางวัลเหรียญทองกิจกรรมเล่านิทานภาษาอังกฤษ Storytelling ระดับประถมศึกษา รางวัลเหรียญทองกิจกรรมอัจฉริยภาพคณิตศาสตร์ ระดับประถมศึกษา ผลงานที่เกิดกับครู นายชยุทธรชูหนู ได้รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ทางการศึกษา ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา จากสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดนครราชสีมา นายทรงพลหน่อกระโทก ได้รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ทางการศึกษา ประเภทบุคลากรทางการศึกษา จากสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดนครราชสีมา นายวิทยากรจันเพ็ญ ได้รับรางวัลคนดีศรีโคราชเจ็ด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตเจ็ด นายอรรถพรเดือนไทยสงฆ์ได้รับรางวัลครูผู้สอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนดีเด่น ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น นางสาวหริญญาตีเหล็ก ได้รับรางวัลครูผู้สอนเด็กพิเศษดีเด่น ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น นางสาวจินตนาทิตกระโทก ได้รับรางวัลครูผู้สอนภาษาต่างประเทศดีเด่น ระดับประถมศึกษา ผลที่เกิดกับสถานศึกษา ได้รับรางวัลสถานศึกษาดีเด่นขนาดกลาง เนื่องในวันครูแห่งชาติ ของสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอพิมาย ผ่านการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเพชร รักษามาตรฐานปีที่หนึ่ง ผ่านการประเมินโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยรอบที่สี่ ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยกระบวนการนิเทศภายใน โดยใช้รูปแบบการบริหารงานแบบ พี ดี ซี เอ โดยมีวิธีดำเนินการให้บรรลุผลดังนี้ หนึ่ง ประชุมชี้แจงทุกๆฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง สอง สร้างความรู้ความเข้าใจและพัฒนาศักยภาพครูและนักเรียนด้วยกระบวนการการนิเทศภายใน สาม การจัดทำแผนการนิเทศภายในสถานศึกษาเพื่อใช้ในสถานศึกษา สี่ นิเทศติดตามเพื่อส่งเสริมสนับสนุนและให้กำลังใจ ห้า รายงานความก้าวหน้าและประเมินผลการดำเนินงาน ผลลัพธ์การพัฒนา หนึ่ง โรงเรียนบ้านลุงตามัน มีการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ด้วยกระบวนการนิเทศภายใน โดยใช้รูปแบบการบริหารงานแบบ พี ดี ซี เอ สอง โรงเรียนบ้านลุงตามัน มีกระบวนการนิเทศภายในที่ใช้ในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ สาม โรงเรียนบ้านลุงตามัน มีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่มีคุณภาพและมีมาตรฐาน สี่ นักเรียนโรงเรียนบ้านลุงตามัน ได้รับการพัฒนาทักษะการเรียนรู้และส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ ขอกราบขอบคุณท่านคณะกรรมการ
อันทรงเกียรติ ดุจดังเปรียบดวง